เตอร์โคราชนะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ นำโรตารี่นะครับมาซื้อโรตารี่ขนาด2.50 เมตรนะครับ เอาไปใช้งานแล้วนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะครับ ครับสนใจ นะครับสินค้าที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงก็เข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับที่เพจลีมอเตอร์โคราชนะครับ หรือ Facebook ลีมอเตอร์นะครับเรายังมีสินค้า ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นอีกมากมายหลายรายการนะครับ หรือผ่านไปผ่านมานะครับตรงดิ่งมาเลยนะครับที่ถนนมิตรภาพ กิโลเมตรที่ 30 นะครับมุ่งหน้า อำเภอพิมายหรือมุ่งหน้าขอนแก่นนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพเลยนะครับตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับลีมอเตอร์เพื่อนเกษตรกรไทยสวัสดีครับ